สวัสดีค่ะ วันนี้ก้อยก็มีสาระดีๆนะคะ ที่เอามาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับต้น เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ตัวนี้ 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 นี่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  ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นี่ นี่นะคะ นี่ นี่เห็นไหม ตัวนี้นะคะ ที่มาชอบมาขึ้นต้น อยู่ในดินเรานะคะ ที่ชอบมาขึ้นต้นอยู่ในดินเรา เมื่อเช้าน่ะ ขึ้นเยอะมากเลยนะคะ มันจะอยู่ในดินนะ หนูก็ได้โรยขี้เถ้าถ่านไปนะคะ โรยขี้เถ้าถ่านไป ตอนแรกก็ขึ้นเยอะมาก เป็นโหย10-20ตัวเลยนะคะ หนูก็โรยขี้เถ้าถ่านรอบๆเลยนะคะ โรยไว้นะคะ ยังไม่ต้องรดน้ำนะ โรยไว้ยังไม่ได้รดน้ำนะ เสร็จแล้วก็บี้บี้ด้วยเปลือกไข่นะ บี้บี้ด้วยเปลือกไข่ แต่ที่เอาอยู่ก็คือขี้เถ้าถ่านค่ะทุกคน ขี้เถ้าถ่านนี่ดีมีประโยชน์มากเลยนะคะ ขอที่ร้านที่เขา ปิ้งปิ้งย่างๆเนาะ ขอขี้เถ้าถ่านเขามาไว้นะ แล้วก็ เอามาโรยนะคะ โรย ที่ก้อยลองโรยนะ 2-3 วันโรยที 2-3 วันโรยทีนะคะ มันก็จะไม่มีนะคะ ทุกคนเนี่ย ดูดิ เห็นไหม มีก็จะน้อยนะคะ เมื่อเจอนะคะ นี่ นี่นะ นี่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 เห็นไหมคะ มันจะชอบมากัดกินต้นพืชนะคะ มันจะชอบมากัดกินต้นพืชต้นเล็กๆเราอะนะ นี่ก็อย่างนี้เลย นะ ใส่โรยลงไปในตัว เห็นไหมเดี๋ยวก่อนนะ นี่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  เห็นไหม พอโดนตัวน้องน้องจะระคายเคืองนะคะ เขาก็จะระคายเคืองแล้วเขาก็จะไม่มีนะ แล้วเขาก็จะตุยไปเองนะ เนี่ย นี่ หนูเห็นตรงไหนหนูก็จะ โรยลงไปนะ เพื่อลดการ ขยายพันธุ์เขาอะ ไม่งั้นนะเขาจะมากัดกินต้นพืชก้อยหมดเลยนะคะ นี่หนูดูต้นเคลนะ ดูดิ เขากินเหลือแค่เนี้ย ดูดิ ถ้าเกิดไม่ได้ขึ้นมาดูนะ เขาจะกินต้นพืชเราหมดเลยนะ ต้นเคลก็ เนี่ย ดูดิ ถ้าไม่ได้ขึ้นมาดูนะ เขาจะกินต้นพืชเราตายหมดเลยนะ เนี่ย ดูดิ อันนี้ก็ไปแล้วนะคะ ไม่รอดแล้ว เนี่ย ต้น ที่เราไอ้นี่ไว้นะ กินต้นอ่อนเราผักเรานะ เพราะฉะนั้น สิ่งเนี่ย เหลือเราอยู่แค่นี้เองทุกคน มันไม่รอดอะ่ะ เพราะว่า เขามา เขาเยอะนะคะ เขาเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็จะ โรยด้วยผงขี้เถ้าถ่านนี่แหละนะ ใส่ ทุก2 วัน วันเว้นวันก็ได้นะ วันเว้นวันก็ได้ใส่ตะแกรงนะคะ ใส่ตะแกรงอย่างเงี้ย ร่อนลงไปนะ ถ้าเจอก็ร่อนลงไปนะคะ เจอก็ร่อนลงไป มองดู มองดูแหวกดูนะ แหวกดูเนี่ยอันนี้ไม่มีนะ เพราะว่าหนูเพิ่งโรยไป ก็ขี้เถ้าถ่านนี่ดีมีประโยชน์นักแล ก็ช่วยได้หลายเรื่องเลยนะคะขี้เถ้าถ่านเนี่ยมาให้ดูอัปเดตให้ดูนะที่ก้อยใส่นะ ก็เนี่ยเห็นไหมนี่หลักฐานนี่ไปแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม ขี้เถ้าถ่านนะต้องมีติดบ้านเลยค่ะทุกคน เนี่ยก้อยมองหาดูนะ ก็จะไม่มี เพราะว่าเวลาหนูเจอแล้วหนูก็จะเอาขี้เถ้าถ่านนี่แหละ โรยลงไปในดิน โรยลงไป ที่ ไอ้นี่เขานะ เขาจะชอบมา ไอ้นั่นต้นพืชเราเนาะ เขาจะมาต้นพืชเรา เพราะฉะนั้น เวลาเราเจอเราก็ โรยไปนี่ นะคะ นี่นะคะ ต้องคอยดูจริงๆเพราะว่าไม่งั้นน่ะ ต้นพืชเราไปหมดเลยค่ะทุกคน เนี่ยหนูก็จะขอมาไว้ นะ ปักๆชำๆต้นไอ้นี่นี่นะคะ นี่เห็นไหม เขาเรียกต้นอะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้ มันเหลืออยู่ในตู้เย็นแล้วมันออกรากนะหนูก็เลยเอามาจิ้มนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะขยายพันธุ์ให้เราได้หรือเปล่า ก็ลองดูนะ ก็ลองดูเดี๋ยวรอมาดูอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะนี่ นะ ต้นผักเรา ใบสะระแหน่ ก็ พื้นที่น้อยก็ดูแลกันไปนะคะ พอได้อยู่ได้กินนะคะใบแมงลักนี่เมื่อวานหนูเอาไปแกง ต้มเปิดนะแกงเปิด <laughs> มันมีต้มแกงเปิดนะคะ ตัดยอดเอาไปแกงเปิดเลยแล้วเขาตัดแล้วเขาเดี๋ยวเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นะพอได้แกงนะคะทุกคนพอได้แกงนะ เนี่ย พอได้แกงอยู่นะคะขนาดหนู ไม่กี่ต้นแต่ว่าที่โรยไว้นี่ก็นี่นะ นี่ก็ใบแมงลักทั้งนั้นเลยนะคะ ใบแมงลัก เนี่ย ใบแมงลัก <coughs> ใบแมงลักนี่ต้องมีติดบ้านเลยเนาะแกงป่าแกงอะไรเรา อร่อยมากๆใส่ใบแมงลักนะคะซื้อเขาก็10 บาท เนาะ เราก็ประหยัดต้นทุน ในการดำรงชีวิตเราไปได้อีกนะเวลาเรา ปลูกพืชสวนครัวนะคะ ไว้กินเองเราก็ พอได้ตัดเนาะได้ตัดได้เก็บกินนะคะ ได้ตัดได้เก็บกิน พอเวลาเราเนี่ยเราก็ ทิ้งไว้นะคะ ก็ยังไม่ต้องรดน้ำตามเดี๋ยวเวลานั้นเราค่อยรดน้ำตามนะ เนี่ย ก็พื้นที่น้อยๆนะคะแล้วคนพามาดูนี่กำลังบานเลยค่ะทุกคน สวยมากนะคะเนี่ยตอนนั้นน่ะถามเขาอะ กระถางละ100นะคะ แต่ว่าก้อยอะซื้อมาชำๆๆๆปักๆนี่เดี๋ยวจะเอามาขยายอีกนะคะเดี๋ยวจะเด็ดน้องแล้วก็เอามาขยายอีกนี่หนูเด็ดมาจากบ้านแม่นะคะ เด็ดมาจากบ้านแม่แล้วก็เอามาปักๆนะคะอยากได้สีอื่นอยู่แต่ก็ยังไม่ได้ ไอ้นี่นะนี่ ปักเดี๋ยวต้องขยาย เนาะ มันเลื้อยลงข้างล่างแล้วเด็ดออก นี่ เด็ด มันเลื้อยลงข้างล่างไหนๆมันเลื้อยลงข้างล่างแล้วเนาะ เราก็ มันแก่เลื้อยลงข้างล่าง แล้วก็เอา นะ อันไหนที่เขาแตกแขนงแล้วลงข้างล่างเราก็เด็ดออก เด็ดแล้วเอาไปปักนะเดี๋ยวเขาก็จะแตกเยอะแยะมากมาย นะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีชมพูนะ เดี๋ยวก้อยขอ จะปักกะนี้เนาะ อันนี้จะเป็นพันธุ์สีขาว นี่นะ นี่จะพันธุ์สีขาว ก็ เวลาเลือกก็เลือกเอา ก้านมันไอ้นี่หน่อยเนาะ เอา ไปชำ ให้มันปนสีกัน นะคะให้มันปนสีกัน สีขาวมีปูสีขาวแซมบ้างนี่นี่คือสีขาวนะคะ อันนี้คือสีขาว ปลูกพืชก็ต้องปลูก ดอกไม้ด้วย <laughs> ปลูกดอกไม้ด้วยนะ มีกระถางเล็ก มี กระถางเล็กอันนี้ก็ปลูกไว้นี่ก็คือพริกขี้หนู นี่ดูมดดิ ดูมดนะคะ นี่เป็นน้ำส้มสายชูกับน้ำมันพืชนะนี่นะคะ น้ำมันพืชสไลด์นะคะ มันจะมากินใบต้นอ่อนเรา จะมากินต้นใบอ่อนๆเรา นะ อันนี้ หนูก็ เดี๋ยว ไม่มีอะไรรองข้างล่าง ถุงมือกูเก่าแล้วกัน จะไม่ให้ดินไหล นะ ขอใส่ขาตั้งกล้องนิดนึง นะคะ ขาตั้งกล้องก็ไม่เอื้ออำนวยนะคะ <laughs> หนูดัดแปลงเอา <laughs> นะ เดี๋ยว มันจะแกว่งนะไม่ได้เรื่อง นะเดี๋ยวพี่ๆจะปวดหัวขออภัยนะคะ มึนหัวเปิดหัว ใส่ไปเลย ดินนี้ก็เพิ่ง จะใช้มันนี่แหละนะคะ ก็จิ้มๆเลย วันนี้อากาศไม่ค่อย ถามว่าร้อนไหมก็ร้อนนะคะ นะ ก็จะปักลงไปเลย คุณนายตื่นสาย เขาจะบานตอนสายๆนะ จะกดลงไป ก็ต้องขอบคุณพี่ๆนะคะต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนเนาะมันหักก็ไม่เป็นไรช่างมัน นะยังไงมันก็ติดให้เราอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคุณนายตื่นสายมันขึ้นง่าย ขึ้นง่ายนะคะ จิ้มไป ขอบคุณพี่ๆนะคะ เมื่อกี้ยังพูดค้างคาเนาะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ รับชมวิดีโอ นะคะ รับชมวิดีโอให้กันนะคะ ก็ยังไม่ผ่านหรอก แต่ก็ทำไปนะ ไม่รู้จะผ่านปีไหนก็ช่างมันเถอะ นะ ดีกว่า ทุกอย่างมันก็ คลายเครียดคลายเหงา นะ ทำคลิปไป ดูแลไปนะคะ ดูแลสวนเล็กๆน้อยๆไป นะ ก็ นี่ดินดีนะคะ ไส้เดือนเห็นไหม ก็ ทำค่อยๆทำไป หนูก็ยังไม่ผ่าน แต่ว่าสีฟ้าก็ผ่านแล้วนะคะ สีฟ้านี่ก็จะเป็น ก้อยคิ้วสวยเป๊ะนะคะ ชื่อเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่ง ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆเลย นะ ก็เดี๋ยวเอาน้ำรดนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ในร่มก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้ก็ยาวมากๆนะคะ นานๆจะก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ <laughs> ไม่สบายมาซะหลายวันนะคะ ไม่สบายโหเดือนนี้ไม่สบายทั้งเดือนเลยไอนะคะ ไอแล้วก็ไข้นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพนะคะ ทุกคนเสลดในคอหูแบบก็กว่าจะหายค่อยชั่วได้นะคะ ก็เพิ่งจะดีขึ้นนะคะ แล้วก็ น้ำเสียงค่อยเปลี่ยนแล้วนะคะ ทุกอย่างคือแบบ เสียงพลังงานเราเนาะดูแลกันไป ก็ขอบคุณที่รับชมกับเป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนกับสวนเล็กๆบนดาดฟ้านะคะ ขอบคุณค่ะ